สวัสดีค่ะ นานา 365 Day ค่ะ คลิปนี้นะคะก็คือต่อเนื่องจาก 9 เดือนที่แล้วนะคะ ที่เราเคยลงคลิปไปเกี่ยวกับการสั่งบอนสีในเว็บเว็บหนึ่งนะคะ นั่นก็คือชมพูอันดามันค่ะ ก็คือตัวนี้นี่เอง ซึ่งคลิปนั้นมีคนดูเยอะมากเป็นแสนคนนะคะ แล้วก็มีการสอบถามมาว่าได้ตรงปกไหม วันนี้ก็เลยมีโอกาสได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ว่าตรงปกค่ะ ถ้าใครที่เคยติดตามไว้นะคะ จะจำได้เลยว่าเคยสั่งไป1หัว แล้วก็ได้แถมฟรีมาอีก2หัวนะคะ ใหญ่ๆเป็น3หัวด้วยกันค่ะ อันนี้คือเป็นชุดหลังนะคะ ที่เราทำการขยายพันธุ์ต่อจริงๆชุดนั้นเนี่ย9เดือนที่แล้วนะคะ ก็คือมีใบให้เราได้ชมเยอะแล้วค่ะ แต่เราไม่ได้ถ่ายไว้เนาะ อันนี้ก็เลยมาถ่ายให้ดูแบบล่าสุดเลยนะคะ ก็จะเป็นรุ่นสาวหน่อยนะคะ ใบนี้กำลังกัดสีเลยค่ะ ก็พื้นใบนะคะของชมพูอันดามันค่ะ ลักษณะใบก็จะเป็นสีชมพู ลายเส้นของเขาก็จะเป็นสีชมพูเข้มแบบนี้นะคะ แต่ว่าใบนี้จะยังไม่ออกชมพูชัด เพราะว่าเพิ่งจะกัดสีค่ะ ใบก็อาจจะแบบเป็นพื้นสีเขียวอยู่นะคะ โดยเฉพาะถ้าใบยังเล็ก เพื่อนๆก็ต้องรอเขานิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนที่เขากำลังโตเนี่ยยังไม่กัดสีเราจะมองไม่ออกเลยค่ะ อาจจะคิดว่าไม่ใช่ตรงปกนะคะ อย่างใบเนี้ยใบเล็กเห็นไหมคะ มองยังไม่ค่อยออกเลยเหมือนแบบ ลูกไม้ป่าก้านดำทั่วไป พอโตได้ระยะหนึ่งของเขานะคะ เขาก็จะกัดสีนี่ค่ะ ก็กระจายใบเป็นสีชมพู สังเกตที่ก้านเขาจะเป็นครึ่งๆเลยนะคะ จะเป็นแบบ สีชมพู อีกครึ่งนึงจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ถ้าเป็นตัวนี้ชมพูอันดามันนะคะ เนี่ยค่ะ ที่ก้านของเขาอาจจะมองยากนิดนึงเห็นไหมคะ แบ่งซีกเลยนะคะ ระหว่างลายเส้นที่ก้าน แล้วก็ที่ใบก็จะออกแบบเป็นชมพู จริงๆจะ กัดสีได้มากกว่านี้นะคะ อันนี้อยากรีบถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ ว่าเราได้ตรงปกนะคะ สั่งมาจากเว็บใน Shopee ค่ะ ลองย้อนกลับไปดูนะคะ คลิปเมื่อ 9 เดือนที่แล้วของเราค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นชมพูอันดามันค่ะ สวยงามมากๆเลย เดี๋ยวเรามีเทียบกับ บอนสีชนิดอื่นด้วยนะคะ ลองไปวางรวมกับบอนสีชนิดอื่นคือ สวยมากๆเลยค่ะ นี่นะคะจะเป็นชมพูอันดามันที่เราสั่งจากเว็บเว็บหนึ่งมานะคะ ตรงปกค่ะ แล้วก็สวยงามมาก ดีใจมากว่าช่วง 9 เดือนที่แล้วยังไม่ค่อยฮิตบอนสีกันเนาะ เราทำการสั่งมาก็เลยได้หัวใหญ่ แต่ถ้าเพื่อนๆไปสั่งตอนนี้เขาอาจจะหมดแล้วนะคะ หรือว่าอาจจะเหลือขนาดหัวที่เล็กลง น่าจะประมาณนั้นนะคะ อาจจะได้ไม่เหมือนกับเราหรือว่าไม่ตรงกับเรานะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากสำหรับชมพูอันดามันค่ะ กำลังจะกัดสีเพิ่มอีกนะคะ อากาศก็ชอบแบบอากาศรำไร มีความร้อนชื้นสำหรับจังหวัดจันทบุรีนะคะ เนี่ยเราเอามาไว้ใกล้ๆรวมกับนกกระทานะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เห็นไหม โดดเด่นมาก อันนี้ก็สวยนะคะ สวยเป็นคนละแบบ บอนสีไทยๆของเราค่ะ นี่นะคะ ชมพูอันดามัน สวยงามค่ะ